เท่าที่ฉันมี ก็มีแต่ความรักที่เธอได้หมดใจ
หมาเผาขน ความเดิมจากสัปดาห์ที่แล้วครับชายและหญิงเพื่อนซี้ต่างไซส์คู่นี้เนี่ยเขาได้สร้างวีรกรรมการเมาส์จนถึงขั้นพื้นรายการ E-mouth เนี่ยต้องนองน้ำลายกันเลยทีเดียว แต่ในวันนี้ครับหลังจากที่น้ำลายยังไม่ทันแห้ง หน้ายังไม่ทันมัน เขาทั้งคู่ก็กลับมาอีกแล้วครับกับลุลาเจ้าหญิงบอสซ่าและนายป๊อบปองกูล
เข้าสู่ช่วงเมาส์เผาขนครับ อย่างที่บอกไปว่าสองศิลปินที่เราจัดมาวันนี้มันพิเศษมีความเป็น วี ไอ พี สองคนที่ซี้กันฮะ
ใช่แล้วครับ
เจอกันเมื่อไหร่นี่มีการแบบว่ากัดจิกกันตลอดเวลา
วันนี้เลยมีการจำลองการโต้วาทีขึ้นมา
ใช่แล้วนะฮะ เราจะให้ทั้งสองคนเนี่ยโชว์คารมที่ยังไม่เคยโชว์ไหนมาก่อน
แต่วันนี้เราพิเศษ
พิเศษครับ
นอกจากที่เราจะมีโจทย์สามโจทย์เรายังมีตัวช่วยอีกด้วย
มีตัวช่วยด้วย ซึ่งวันนี้นะฮะศิลปินเราจะได้เลือกตัวช่วยนะครับว่าได้ตัวช่วยอะไร
โอ้โห
แต่ว่าวันนี้เราแบ่งข้างกันอย่างชัดเจน
ครับ
ฝั่งผมเนี่ยผมจะเป็นพี่เลี้ยงให้กับพี่สาวแสนสวยของผมนะฮะ
ไอ้
อาซิมลุลานะครับผม
ยูชอบคิดนะ
ส่วนฝ่ายผมเนี่ยนะครับสีอะไรผมไม่รู้เลยครับแต่พี่ของผมคนนี้ครับคุณป๊อบปองกูลสืบซึ่งนะฮะ
โยซาบ
คนนี้เนี่ยนะครับผ่านเวทีสามแยกปากหมาปากหวานครับมาแล้วถึงสองซีซั่นด้วยกัน การันตีเรื่องของความมีคารมแน่นอน
Yes.
เออ
สรุปแล้วเนี่ยนะครับคุณป๊อบปองกูลเนี่ยนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในใต้ล่าอยู่แล้วเรื่องของการโต้วาที
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่แต่ว่าฝั่งพี่สาวผมนะฮะสีแดงนะครับเธอนี่คือเจ้าแม่บอสโนวาวันนี้เขาจะขอลงจากตำแหน่งแล้วก็มางัดฝีปากปะทะกับพี่ป๊อปเลยครับโอเค
เออ
พร้อมไหมครับ
เรา เริ่มกันเลยนะฮะ
ผมขอเปิดการโต้วาทีด้วยโจทย์แรกของเราครับ
โจทย์แรกของเราคือ
ข้อหนึ่งครับโต้วาทีวันนี้มีหัวข้อว่าเพลงอกหักหญิงหรือชายเศร้ากินใจกว่ากันก่อนที่จะโต้วาทีคุณต้องเลือกตัวช่วยก่อน
ตัวช่วยตัวช่วย
เรื่องมา
เชิญด้านนู้นเลยครับเชิญด้านนู้นเลยฮะ
ตัวช่วยอ่า
ดูเลยครับ
ตัวช่วยไม่ได้บอกตัวช่วยนะครับ
มีอะไรบ้างฮะ
คนมีบุญครับเสิร์ฟน้ำอาหารครับปั่นหูครับนวดขมับสับคอฮะอมบ๊วยนางโบก
พี่ลุลาได้สิทธิ์ในการปาก่อนว่าจะได้ตัวช่วยอะไรนะครับเชิญเลยครับดูนะฮะ
เอาละครับ โดนแน่
จะได้อะไรนะครับฮึบ
โอ้มว
โอ้ย
ย
ฮะ
น่าจะสบายสบาย
ปั่นหูเหรอครับ
นวดขมับ
แต่ตัวช่วยของเราครับในโจทย์แรกก็คือว่าในระหว่างโต้วาทีต้องอมบ๊วยไปด้วย
อ่า
โอ้
หนึ่งสองสามเริ่มครับ
หนึ่ง หญิงหรือชายครับเพลงเศร้ากินใจของกัน
อุ้ยอร่อยอ่ะ
เฮ้ย
อ้าว
มันอร่อยด้วย
อร่อยอร่อยผู้หญิงผู้ชายเนี่ยมีค่าเท่ากันคือเวลาเราแบบแบบไม่มีใครรักอะเป็นโสดอะไรเงี้ยเหงาไม่มีแฟนมีค่าเท่ากันแต่ผู้หญิงมักจะโดนผู้ชายทำร้ายมากกว่าเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยเวลาเราไปรักคนที่มีเจ้าของแล้วแทนที่ผู้ชายแบบอุ๊ยไม่เป็นไรหรอกเรามีเจ้าของแล้วอย่ามายุ่งกับเราเลยไม่คบซ้อน
คือ ครบซ้อนอ๋อนี่ชีวิตพี่ป๊อบเลยเหรอครับ
เฮ้ย ไม่ได้เกี่ยวดิ
แทนที่เราจะเกลียดผู้ชายใช่ป่ะเรากลับรักผู้ชายมากขึ้น
เอ้าก็มันซ้อนออกไปทางเดียวกันก็ต้องไปด้วยกันนะ
เออแต่ผู้ชายก็ไม่เคยเห็นเราแบบว่า
อย่ามาชี้ดิก็ชี้ไปถึงคนอื่นดิเออ
หนึ่งนาทีครับหนึ่งนาที
ผู้ชายไม่
เหลือนาทีเดียวเหลือนาที
ครับ
ไม่เคยเห็เห็นเราแบบว่าเฮ้ยแบบเป็นหน้าคนน่าสงสารปรากฏว่า
เดียว
อมอมอีกอมอีกอมอีกเม็ดอมอีกเม็ดทีนึงแล้ว
ทำให้เราอะ พอแล้ว
ร้องเพลงเศร้าด้วยการอมบ๊วยใส่เขาเพลงนึงแล้ว
ด้วย เกลียดตัวเองจริงๆที่ยังจนจนรักเขาอยู่เมื่อมาเจอตัวจริง
เสียงรู้สั่นๆนะครับ รู้สั่นเป็น
บวยบ
ยังไม่
ไม่ได้สั่นมวย
วยเบียดบวยเบียดบวยเบียดอยู่ข้างใน
มวยเบียด เออ
อีกหรือไรเกลียดจริงๆที่ยอมรับได้ทุกอย่างทำไมต้อง
เออ ยังไม่จบอีกนะโอ้ ประเด็นคือประโยคสุดท้ายนั่นแหละ
ทำไมต้องห้ามใจทำไม
สองหนึ่ง
เฮ้ยเราเศร้ากว่า
จบครับจบครับ
เราเศร้ากว่าเราเศร้ากว่า
จบครับประเด็นนี้จบครับ
แล้วจบแล้ว
เราเศร้ากว่า
อะไรมันปาเม็ดบวย
แล้วนี่มวยใครครับเนี่ย
เฮ้ยอย่าไปแรนดอม
พร้อมนะครับเพลงอกหักหญิงหรือชายเศร้ากินใจของกันถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
ถ้าเป็นไม่ได้หนูจะอมแทนพี่เลย
อืมอืมเดี๋ยว
ฮะ
พูดเด้พูดเด้
เพลงอกหักเนี่ยเพลง
ทำไมพี่ไม่พูดอ่ะ
เพลงผู้ชายอ่ะอืม
เออ สุดยอดเลยอ่ะ
ทำไมฮะ
พี่พูดเลย
วันนี้คือ อืม
สุดยอด
อย่าพูดถึงมัน
โอ้โห
เพลงผู้ชายเนี่ยแต่ละเพลงเนี่ยกลั่นกรองมาจากความรู้สึกที่มันน้อยเนื้อต่ำใจ
โอ้ใช่เลยอ่ะ
เพลงผมนี่เป็นไง
โอ้เพราะดิ
อืม
เศร้าอกหัก
ปาฏิหาริย์ที่รอคอย
โอ้โหเพลงนี้เพราะมาก
โอ้ยลิ้นบวยลิ้นบวย
เพื่อจะมีสักคืน
เพื่อจะมีสักวันเออ
เพื่อจะมีสักวัน ที่มีปาฏิหาริย์
โอ้โห
ให้ดูเป็นไงฮะเพลงบทเพลงแบบเนี้ย
ผู้หญิงร้องได้ไหม
ผู้หญิงร้องมันผู้หญิงไม่มีแบบนั้น
ไม่อินไม่อินเขาไม่เคยคิด
ผู้หญิงไม่เคยใส่ใจความรักกับผู้ชายคุณดูของออฟปองศักดิ์
โอ้เป็นไง
แทงข้างหลัง
ทะลุถึงตับ
ทะลุถึงตับใจ
เออไส้พุงเลย
อืม
เฮ้ย
ดูน้อยเก็บไว้ ก็บอกให้ว่าผู้หญิงไม่มีแบบนั้น
ผู้หญิงไม่เข้าใจความหลบอกหักของผู้ชายหรอก
ไม่เคยเข้าใจหรอก
ผู้ชายเนี่ยอกหักทุกครั้งกินทุกครั้ง
อกหักมันก็จริงคือเพลงอกหักของผู้ชาย
ร้องร้องเพลงร้องเพลงให้ผู้หญิงหน่อยผู้หญิงจะได้รู้
เออ
เพลงอกหักร้องเลย
สักเพลงหนึ่งสักเพลงหนึ่ง
ไหนลองเด้
สักเพลงหนึ่ง
เพื่อจะมีสัก
มันก็จริง
ผมขอสรุปญัตตินี้ว่าไม่เป็นเอกฉันท์ครับ
ว่า อ่
อ่า
เอาละครับยืดเยื้อฮะ
า
สงครามน้ำลายเพิ่งเริ่มกันไปไม่เท่าไหร่ ยังมันขนาดนี้ แล้วข้อที่เหลือเนี่ยจะแซ่บขนาดไหน สักครู่เดียวครับ
มาเผาขน ข้อสองนะครับหนึ่งสองสาม
ซิมหน้าใสกับชายไทยแน่นปักสไตล์ไหนขายดีกว่ากัน
เอาเลยครับ เอ้ยในโจทย์ข้อนี้เราต้องเลือกตัวช่วยเหมือนกันแต่ครั้งนี้ตัวช่วยที่พวกพี่ป่าเป็นตัวช่วยที่มอบให้กับฝั่งตรงข้ามนะ
ตัวช่วย
อ๋
ครับ
อ่า
อ
นะฮะหนึ่งสองสาม
เอาละครับ
นวดขมับสับ
นวดขมับสับคอครับ
คอ
พอ
ช่วยบอกได้ว่าเรียนกันไหน อ่า
นางโบกครับเมื่อกี้ที่ปาไปเนี่ยเป็นปลาของพี่ป๊อปนะฮะ
อ่า
สรุปว่าคนที่ได้นางโบกคือพี่ลุลา
เออ
เออ
นะครับและพี่ป๊อปก็จะได้เป็นนวด
นวด
นวด
ขมับสับคอเป็น
ขมับสับคอ
เอ๊ะเชิญเลยครับผมเชิญเลยฮะตัวเลือกของที่พี่ป๊อปได้ไปคือในระหว่างที่พี่พูดไปเดี๋ยวพี่จะเมื่อยเดี๋ยวพี่จะปวด
ครับมาแล้วฮะ
ไม่เป็นไร
หัว เดี๋ยวอาซิมคนนี้เนี่ยจะนวดขมับและสับคอให้
พูดได้ พูดได้
นะฮะพร้อมหนึ่งสองสาม
อืม เอางี้ดีกว่าผมพูดถึงจำนวนดีกว่านะครับอืมโห เอ่อถ้าจำนวนเนี่ยผมว่าซิมหน้าใสเนี่ยผมว่าซิมเนี่ย ในประเทศเราเนี่ยถือว่ามีผมว่ามีจำนวนเยอะนะเพราะว่าเอ่อประมาณหนึ่งในสี่ของประเทศเรานี่ก็น่าจะเป็นเอ่อคนไทยเชื้อสายจีนอืมซึ่งบอกได้เลยว่า โอ้ยมันต่างกันเยอะไทยไทยล่าแน่นปักเนี่ยมันจะเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างสูง
นวดนวดขมับหน่อยนวดขมับหน่อยครับ
อืม
โอ๊ยปวดหัวปวดหัวปวดหัว เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดพูดไปหลับได้ไงเนี่ยเออ อะไรเนี่ย
มันใช่กันไหมล่ะ
ใช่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 
อยากเห็นท่าพี่ลุลาสับเมื่อกี้นี่ไหม
ยังไง
อยู่ข้างหลังพี่อะสับอยู่เนี้ย
เหนื่อยมากเลยอ่ะ
ดูท่าสับเป็นนวดแป้งมาต้องโขเลยอ่ะ
เออ
ฝั่งผู้หญิงบ้างครับ
ฝั่งผู้หญิง
ได้นะฮะนางโบกขอเชิญนางโบกมา
นางโบกมา
นางโบกมา
พี่ป๊อปครับ
ดู
ครับ
นางโบกมาแล้วฮะ
มาแล้วดูดีมากเลยครับ
ทำลายเขา
ฮะ
ยังไงผมฝากหนักๆเลยแล้วกันคนนี้
อันนี้นางโบกนะครับคือปกติแล้วนางโบกต้องมีพัดแต่ว่า E-mouth มาเต็มของเราไฮเทคกว่าเรามีพัดลมนะฮะเป็นนางโบกให้กับพี่
ใช่ ใช่
แม่นาง
ลุลา
ดีมากครับ
บอก
นะฮะถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
ก็ซิมหน้า ค่ะซิมหน้าใสเนี่ย ก็เป็นผู้หญิงจี ที่มีอายุใช่ไหม ผู้หญิงหมวยในประเทศไทย ก็เยอะอยู่แล้วเราจะอายุมากหน่อยแต่ว่าเรายังดูดีอยู่อ่าถ้าเรียกซิมนี่แปลว่ามีเงินแล้ว
มาเลยผมบอก
อ๋อ
มีเงินแล้วก็แปลว่าแบบฐานะมั่นคงฐานะมั่นคงโอ๊ย
เอง
โฆษณาแชมพูอยู่ไหมเนี่ย อ๋อเพราะฉะนั้นโอ๊ยหมดเวลายัง
โอ้
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งนาที
โอ๊ย
เร็ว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 
นี่คนหรือสิงโต
อ้าว นั่นแหละก็เป็นว่าซิมอะไรวะซิมหน้าใสอะดีกว่าเยอะเออมีเงินด้วยผิวก็สวยใช่ปะถ้าไม่มีแฟนก็เอาเงินซื้อเอา
เฮ้ยซื้ออะไร เดี๋ยวซื้ออะไร
ซื้อข้าวให้ผู้ชายกินเอ
อ๋อ
อ
สามคำสุดท้าย
อ่าซิมหน้าใสนะ ดีกว่าเยอะอ้วนๆเนี่ยอย่าไปเอาเลยใครใครเออ
เอ้ย
สองยติผ่านไปยังสรุปไม่ได้ว่าอะไรดีกว่ากัน
มาสู่ที่ญัตติสุดท้ายดีกว่า
ปาก่อนบ้าง เอ๊ะ
เฮ้ เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหาร คนมีดังโก
อะไรเนี่ย คนมีบุญ
ไม่ใช่
ใช่
คนมีบุญ
มาดูญัตติที่สามกัน
ญัตติที่สามคือ
หนึ่ง สอง
ซ้ำ
เป็น สงครามแย่งแฟนคลับมาอยู่
กับพี่ดีกว่าไหมน้อง
กับพี่ดีกว่าเนาะไหมน้อง
ถือว่าเป็นการเชิญชวนนะฮะในยุคญัตตินี้นะครับ
เพลงลุลาเนี่ยก็ถือัว่าเป็นเพลงที่
พี่คร บขอตังค์หน่อยครับ
ให้ทางน้องอะพี่ให้ทางน้องก็ไปหน่อยบอกได้เลยนะครับว่าการเป็นแฟนคลับของป๊อบเอิงอองกูเนี่ยฮะทำให้คุณได้มีโอกาสพบกับความ
พี่ครับขอตังค์หน่อยครับ
เมาเผาขน
มาถึงสงครามน้ำลายครับผมประเด็นสุดท้ายนะครับพี่ลุลาปาได้นะครับตัวช่วยคือคนมีบุญ
คนมีบุญ
แสดงว่าพี่ลุลาเนี่ยเป็นคนมีบุญจริงเพราะว่าเอ่อจะมีเด็กยากไร้หาตังไปแบบไปซื้ออุปกรณ์การเรียนอยากจะมาขอส่วนบุญจากพี่ลุลาด้วย
อ่า อ่าฮะ
ถ้าพร้อมแล้วเจอน้องนั้นได้เลยครับผม
ขอส่วนบุญด้วยนะ
มาแล้วทางด้านนี้
มาแล้ว
สวัสดีครับพี่ตุ๊กตากันยารัตน์ครับ
ดูน่าสงสารมาก
คนใจบุญต้องไม่ดูที่หน้าตาสิครับ
ต้องดูที่อะไรครับ
ดูที่เงิน
ดูที่เงิน
มีบุญหรือเปล่า
ถ้าให้ห้าบาท
ก็มีบุญน้อย
ให้ยี่สิบ
ก็เยอะขึ้นมาหน่อย
หนึ่งพันบาท
อู้บุญเยอะเชียว
เออ
ให้ตั้งยี่สิบห้าบาทซื้อกาวกลับบ้านไป
พร้อม หนึ่งสองสาม
เพลงลุลาเนี่ยก็ถือัว่าเป็นเพลงที่
พี่คร บขอตังค์หน่อยครับ
ให้ทางน้องอะพี่ให้ทางน้องก็ไปหน่อยเฮ้ยเด็กมัน
พี่ครับขอตังค์หน่อยครับ
พี่ลุลาครับ
ต้องการ
ขอตังค์หน่อยครับ
แย่งแฟนคลับแย่งแฟนคลับ
อ่า
เท่าไหร่บอกไปบอกไปบอกไปเท่าไหร่
สองหมื่น
เอาเพลงบอสโนวาเนี่ยเป็นเพลงฟังสบายๆเออคนดีๆเนี่ยเขา
สองหมื่น สองหมื่นเองให้น้องไปสองหมื่นหน่อย
ผมเป็นแฟนคลับพี่ลุลานะ
ก็ฟังกัน
เนี่ย
แล้ว
ครับ
มีเพลงอะไรของลุลาบ้าง
ก็ ถ้าเป็นเพลงป๊อปเนี่ยเพลงฟังยากว่าหลัง
เพลงนี้ไง ยังเหมือนเดิมน้อง
ยังเหมือน
ป๊อป
ตา
เดิมน้องตาได้
โชว์เนี่ย โชว์เนี่ยไม่ค่อยร้องเพลงด้วยไม่ค่อยร้องเพลงเล่น
พี่ลุลาโปรโมทโปรโมทต่อ
หน้าตาก็ดีแต่ใจดำ
ตลกอย่างเดียว เล่น
เออ
เลยขอ
ตลก
ใจดำดีอย่างเงี้ย
ตังค์แค่ยี่สิบสามสิบไม่เห็นให้เลย
อาลุลานี่ร้องเพลงตลอดโชว์ร้องทั้งโชว์เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อายุเท่ากิ๊บหอวังเรียกแฟนคลับเรียกแฟนคลับยาวแล้ว
เป็นแฟนเพลงลุลาเนี่ยดีกว่าเพราะว่า
ไม่เห็นว่าสวยครับ
พี่ลุลาพี่ลุลา
ป๊อปเนี่ย
โอ้ย
ขอตังค์หน่อยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โปรโมทต่อโปรโมทต่อ
ลุลาเนี่ยเป็นคนใจดีแบบ
ไม่จริงหรอกใจดีต้องหยอก
จริงใจ
ใจดีใจดีให้ตังค์แล้ว
ต รงๆยังไงก็อย่างนั้นส่วนป๊อปเนี่ยมัน
นี่เด็กขอนานแล้ว
เออหอแขมเห็นให้เลยอ่ะ
ปิ้นป้อนหลอกลวงเป็นแฟนคลับลุลาดีกว่าเพลงบอสโนวาสบายๆตั้งใจ
มันควรจะต้องให้ว่า ควรจะต้อง
บอสโนว่าอะไรอ่ะ
ทำงานด้วย
วัสโนว่า
เอ อ
ชื่อกับมอไซค์
ยอดมากสุดยอดมาก
โอ๊ยพอแล้วเอาไปยี่สิบบาท
ได้ตังค์ออกไปเยอะ
เอ้ย
ไป
ได้ตังค์บ้างยังวันนี้ได้ตังค์บ้างยัง
ไปขอไปขอคนนู้นบ้างดิคนนู้นน่ะมีเงินเยอะเพราะว่ากินเยอะอ้วน
ยังไม่ได้เลย หน้าตาดูไม่มีตังค์อ่ะ
อ๋อเหรอ
อ่ะ
แล้วฉันดูมีตังค์เนี้ยเหรอ
ก็ไม่ค่อยมีแต่น่าจะมีเยอะกว่า
อ๋อให้ตัวไปได้ป่ะไปด้วยกันเนี่ยกลับบ้านมา
อ่ะ
กลับก็ได้
เอายติแรกนะครับผมสงครามน้ำลา
เย้
แย่งแฟนคลับมาได้เยอะเลยทีเดียวนะฮะ
ครับ
อ่ะมาที่ฝั่งของพี่ป๊อปบ้างมีความสุขที่สุดแล้วนะฮะเพราะว่าพี่ป๊อปได้ตัวช่วยคือเสิร์ฟน้ำพร้อมกับอาหารครับผมแย่งแฟนคลับจากพี่ลุลามาให้ได้พร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
คุณสาวเสิร์ฟพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วจับเวลา
บอกได้เลยนะครับว่าการเป็นแฟนคลับของป๊อบเออปองกูลเนี่ยฮะทำให้คุณได้มีโอกาสพบกับความ เอ้ยจะอะไรเหรอ จริง จริงมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเคี้ยวไม่คล่องคอดื่มน้ำก่อนครับพี่ป๊อปครับ
ทุกคำมากครับ
ถูกต้องแล้วผลไม้
พูดได้ดีมากพูดได้ดีมากพี่ป๊อปพูดเลย
คือ การเป็นแฟนคลับของของเรา ทำให้คุณได้พบกับโลกใบใหม่โลกที่มีแต่เพลงเสียงเสียงเพลงที่ดีมาเถอะมาเร็ว อย่าให้ต้องโมโห นี่ไปแล้วกันยังไง อันนี้กับรถอันนี้อะไรวะเนี่ย ทำไมต้องทำไม่ได้
ก็บวชบวชเป็น
ไป
มาเนี่ย
พระ
แฟนคลับกับพี่ไปด้วยกันไม่ได้เหรอ
ไปกันได้
สรุปแล้วนะครับสงครามน้ำลายประเด็นสุดท้ายให้แย่งแฟนคลับกันนะฮะแต่ว่ารู้สึกของพี่ป๊อบปองกูลนี่โอ้โหกินอย่างเดียวเลยลืมเลยว่าต้องแย่งแฟนคลับพี่ลุลา
เอออาจจะพูดยังไม่รู้เรื่อง
แต่ พี่ลุลานี่แบบโกยคะแนนจากแฟนคลับพี่ป๊อปไปเยอะมากเลยนะฮะ
ผมให้โอกาสพี่สามสิบวิง่ายๆเร็วๆ
สามสิบวิ
ผมจะบอกได้เลยว่าถึงแม้ลุลาจะพูดขนาดไหนคุณก็โกยแฟนคลับมาจากผมไม่ได้หรอก
สั้น
ทำไมครับ
ผมไม่มีไงครับ
ก็สรุปแล้วคือวันนี้เนี่ยสงครามน้ำลายที่เราเอามาให้ทั้งสองคนนี้ได้แบบได้คุยกันเพราะว่าเราได้เห็นว่าอย่างน้อยๆเรื่องของผู้หญิงที่ร้องเพลงเศร้าจริงๆก็อาจจะโดนชีวิตทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
ครับ
เพลงเศร้าของผู้ชายก็อาจจะโดนชีวิตของผู้หญิงและผู้ชายที่แบบอยู่ในอารมณ์นั้น
คือบางทีเรื่องของความรักหรือเรื่องของเสียงเพลงมันก็ต่างคนต่างอารมณ์แต่สิ่งเดียวที่ทุกคนเหมือนกันนั่นคือทุกคนเป็นแฟนเพลงของเพลงทุกคนเหมือนกันนะฮะ
ครับ ใช่แล้วนะฮะก็ไม่มีการแบ่งแยกแฟนคลับกันอย่างแน่นอนนะครับเอาล่ะช่วงสุดท้ายของรายการนะฮะเดี๋ยวให้สองศิลปินครับที่วันนี้เนี่ยมารั่วมาหลุดมา ฝีปากจัดจ้านกันเนี่ยนะครับได้มีช่วงเวลาของการฝากผลงานกันหน่อยดีกว่าครับ
อ่า
ลุลาก่อน
ก็สำหรับอัลบั้มลุลานะคะอัลบั้มใหม่ล่าสุดชื่อว่าลุลาสปริงก็มีเพลงพิเศษมาให้ฟังกันเพียบเลยพร้อมกับของข้างในที่เหมือนเราคิดกิมมิคเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเอามาเพิ่มให้ก็ฝากเอาไว้ให้สำหรับใครที่ชอบฟังเพลงสบายๆสไตล์บอสโนวานะคะดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์สามแปดนะคะแฟนเพจ
อ้าว
เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอส เอ็น แอล ดอท ลุลา
ของพี่ป๊อปครับ
ครับก็ถ้าจะดาวน์โหลดดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์สามสอง
นะฮะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับทั้งอัลบั้มของพี่ป๊อปแล้วก็อัลบั้มของพี่ลุลาด้วยอ้าววันนี้สนุกสนานมากครับผมในเมาส์ของขน E-mouth มาเต็มสองสัปดาห์ที่ได้เจอกับพี่ป๊อปแล้วก็พี่ลุลานะครับถ้าโอกาส
ค่ะ
อ่า
หน้ามีอัลบั้มหรือมีผลงานอะไรเชิญมาเมาส์กันในรายการอีก
ได้
อ่า
ครับ
เลยค่ะ
ครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
โอกาส
ขอบคุณค่
ผมขอบคุณมาก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
สัปดาห์หน้าเวลาเดิมนะครับตีหนึ่งเปิดช่องเจ็ดมาเลยนะฮะเจอกับเราสองคนคุณรับผ้านะครับใน E-mouth มาเต็มนะครับเขาบอกว่าอย่าถือสาคนบ้าอย่าว่าคนเมาใน E-mouth มาเต็มลาไปก่อนนะครับ
เอ๊ สวัสดีค่ะ
บอกเธอในทันทีที่เราเจอกัน